ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพูดถึงระบบขีปนาวุธของไทย ซึ่งเป็นหัวข้อที่น่าสนใจและสำคัญมากในด้านการป้องกันประเทศ ในวันนี้เราจะรีวิวระบบขีปนาวุธของไทยจากหลากหลายมุมมอง ตั้งแต่การพัฒนาการปฏิบัติการไปจนถึงราคาของมันทั้งนี้ขีปนาวุธต่างๆของไทยได้รับการพัฒนาและนำเข้าจากหลายแหล่ง รวมทั้งการพัฒนาในประเทศและเทคโนโลยีจากต่างประเทศ โดยในช่วงหลายปีที่ผ่านมานี้ระบบขีปนาวุธของไทยได้พัฒนาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งก็ทำให้กองทัพไทยสามารถรับมือกับภัยคุกคามต่างๆในยุคใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น การลงทุนในการพัฒนาระบบขีปนาวุธในประเทศไทยมีจุดประสงค์หลักในการเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับกองทัพไทย ในหลายด้านทั้งการป้องกันภัยทางอากาศการโจมตีจากพื้นดินและการป้องกันจากเรือรบทำให้ระบบขีปนาวุธกลายเป็นอาวุธที่สำคัญสำหรับการป้องกันประเทศ โดยประเทศไทยมีขีปนาวุธที่มีประสิทธิภาพหลายประเภท ซึ่งวันนี้เราจะไปเจาะลึกในแต่ละประเภทของขีปนาวุธของไทย เริ่มกันที่ขีปนาวุธต่อต้านอากาศยาน T-2000 ซึ่งพัฒนาโดยรัฐบาลไทยร่วมกับเทคโนโลยีจากต่างประเทศ ขีปนาวุธนี้เป็นขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานระยะกลางที่มีประสิทธิภาพสูงในการต่อต้านเครื่องบินและขีปนาวุธที่มาจากศัตรู ขีปนาวุธ T-2000 สามารถทำลายเป้าหมายที่มีความเร็วสูงได้ โดยมีระบบนำร่องที่มีความแม่นยำและการทำงานที่ดีในทุกสภาพอากาศ ซึ่งถือเป็นระบบที่สำคัญในการป้องกันภัยทางอากาศของประเทศ ขีปนาวุธ C-802 เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่โดดเด่น ซึ่งเป็นขีปนาวุธที่ได้รับการพัฒนาจากประเทศจีน และได้รับการนำเข้ามาใช้ในประเทศไทย ขีปนาวุธนี้มีขีดความสามารถในการโจมตีเป้าหมายทางทะเล เช่นเรือรบหรือเรือสินค้าขนาดใหญ่ขีปนาวุธ C-802 มีระยะการยิงที่ไกลและสามารถโจมตีได้แม่นยำในระยะไกล ซึ่งเหมาะสมกับการป้องกันพื้นที่ชายฝั่งและการเผชิญหน้ากับภัยคุกคามทางทะเล สำหรับขีปนาวุธพื้นสู่อากาศหรือแซมที่ใช้ในกองทัพไทยก็มีหลากหลายชนิด โดยหนึ่งในนั้นคือ MIM 23 Hawk ซึ่งเป็นระบบขีปนาวุธที่ได้รับการปรับปรุงและใช้งานอย่างกว้างขวางในหลายประเทศ รวมถึงประเทศไทยระบบนี้มีการอัปเกรดอย่างต่อเนื่อง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการตรวจจับและทำลายเป้าหมายทางอากาศ การใช้ขีปนาวุธประเภทนี้ช่วยให้กองทัพไทยสามารถป้องกันการโจมตีจากอากาศได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากระบบขีปนาวุธทางอากาศแล้ว ประเทศไทยยังได้ลงทุนในขีปนาวุธพื้นดินสำหรับการโจมตีเป้าหมายทางทะเลหรือที่ตั้งของศัตรูบนพื้นดิน เช่นขีปนาวุธ RM-70 ซึ่งเป็นขีปนาวุธที่มีความแม่นยำสูงและสามารถยิงได้ในระยะไกล ทำให้กองทัพไทยสามารถโจมตีศัตรูในระยะไกลได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ระบบนี้ยังสามารถใช้กับรถถังและยานพาหนะทางทหารที่ได้รับการติดตั้งขีปนาวุธ ในด้านราคาของขีปนาวุธที่ใช้ในประเทศไทยนั้น จะมีความแตกต่างกันตามประเภทของขีปนาวุธที่ใช้ เช่นขีปนาวุธ T-2000 ซึ่งเป็นขีปนาวุธที่พัฒนาในประเทศ ราคาจะมีความสูงเนื่องจากมีการลงทุนในการวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยี ส่วนขีปนาวุธที่นำเข้ามาจากต่างประเทศ อย่างเช่น C-802 หรือ MIM-23 Hawk ราคาจะสูงขึ้นตามความสามารถในการใช้งานระยะยาวและระบบที่ทันสมัย นอกจากนี้ยังมีค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาและการฝึกอบรมเจ้าหน้าที่ในการใช้งาน ซึ่งทำให้ราคาของระบบขีปนาวุธเหล่านี้มีความสูง อย่างไรก็ตามเมื่อเรามองในภาพรวมถึงแม้ว่าราคาของระบบขีปนาวุธอาจจะดูสูง แต่การลงทุนในเทคโนโลยีการป้องกันประเทศเช่นนี้ถือเป็นการลงทุนที่สำคัญ เนื่องจากมันช่วยเพิ่มความมั่นคงในภูมิภาคและทำให้ประเทศมีศักยภาพในการรับมือกับภัยคุกคามได้อย่างมีประสิทธิภาพ หนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ทำให้ประเทศไทยสามารถจัดหาและพัฒนาระบบขีปนาวุธเหล่านี้ได้คือการมีความสัมพันธ์ทางการทหารกับหลายประเทศ ทั้งจากสหรัฐอเมริกาจีนและประเทศในภูมิภาคอื่นๆ ซึ่งทำให้ประเทศไทยมีโอกาสในการเข้าถึงเทคโนโลยีขั้นสูงและสามารถเลือกใช้ขีปนาวุธที่เหมาะสมกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น สำหรับการปรับปรุงระบบขีปนาวุธในอนาคต ประเทศไทยอาจจะต้องพิจารณาการพัฒนาเทคโนโลยีขีปนาวุธที่ล้ำสมัยมากขึ้น ซึ่งอาจรวมถึงการพัฒนาระบบขีปนาวุธที่สามารถโจมตีได้ทั้งจากอากาศและจากทะเล โดยการมีขีปนาวุธที่หลากหลายนี้จะทำให้การป้องกันประเทศและการตอบโต้ภัยคุกคามจากศัตรูมีความยืดหยุ่นมากขึ้น ทั้งนี้ขีปนาวุธของไทยได้แสดงให้เห็นถึงศักยภาพในการรับมือกับภัยคุกคามในหลายๆ ด้านไม่ว่าจะเป็นการป้องกันภัยทางอากาศ การโจมตีทางทะเลหรือการใช้งานในภาคพื้นดิน ความสามารถในการใช้งานในหลากหลายพื้นที่ทำให้ขีปนาวุธเหล่านี้เป็นเครื่องมือที่สำคัญในการป้องกันและรักษาความมั่นคงของประเทศ สุดท้ายนี้ขีปนาวุธของไทยไม่ได้เพียงแค่เป็นเครื่องมือสำหรับการป้องกันประเทศเท่านั้น แต่ยังเป็นเครื่องมือในการสร้างความมั่นคงและเสถียรภาพในภูมิภาค รวมถึงการส่งเสริมความสัมพันธ์ทางทหารกับพันธมิตรต่างๆ ซึ่งจะช่วยให้ประเทศไทยสามารถรักษาความปลอดภัยและความสงบในพื้นที่ได้อย่างยั่งยืน ดังนั้นเราจึงสามารถสรุปได้ว่าขีปนาวุธของไทยเป็นส่วนสำคัญในการเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับกองทัพและการป้องกันประเทศ แม้ว่าราคาจะสูงแต่การลงทุนในเทคโนโลยีการป้องกันเช่นนี้ คือการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุด เพื่อความมั่นคงและความปลอดภัยในอนาคต ขอบคุณที่รับชมอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดข้อมูลใหม่ๆจากช่องของเรา